วันนี้ผมจะมา สอนวิธี รับ 900 คูปองฟรีนะครับ จากกิจกรรม ROV นะครับ ขั้นตอนแรกก็เข้าไปหน้ารวมกิจกรรมนะครับ กดไปที่กล่องของขวัญ แล้วก็นะครับ Creator ROV แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ อันนี้สอนสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ คนที่รู้อยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้สอนสำหรับคนที่ไม่รู้มาก่อนนะ ขั้นตอนแรกเข้ามาล็อกอิน TikTok นะครับ ผูกบัญชี ถ้าใครไม่มีให้ไปสมัครก่อนนะครับ ครับ พอผูกแล้ว ปึ๊บ เข้ามาตรงนี้นะ ตรงถ้วยรางวัลนะครับ นี่มันจะมีให้รับถ้าผูกสำเร็จ